สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการที่นี่อยุธยานะคะทางเคเบิลทีวีทีวีของคนอยุธยาหลังข่าวภาคค่ำเป็นประจำค่ะทุกวันอาทิตย์นะคะวันนี้นะคะดิฉันแสงมณีจันทร์เพชรสรรหารรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะรายการที่นี่อยุธยานะคะก็จะเป็นประเด็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลรวมทั้งนะคะยุทธศาสตร์จังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงดังเช่นผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดรวมทั้งนะคะหัวหน้าส่วนต่างๆนะคะที่รับมอบนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลที่จะมาเผยแพร่นะคะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะให้รับรู้รับทราบนะคะและก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมโครงการต่างๆที่ หน่วยงานต่างๆของภาครัฐนั้นได้ดำเนินการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการที่นี่อยุธยานะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านพัฒนาการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านปราณีพารังกูลนะคะส่วนท่านจะมาคุยถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรให้กับพี่น้องประชาชนที่ฟังที่ฟังและชมรายการที่นี่อยุธยานั้นเรามาทักทายท่านพัฒนาการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะท่านขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทักทายค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะก็ท่านคะเมื่อวานนี้นะคะทั่วประเทศเลยนะคะโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะก็ได้มีการประชุมนะคะรับมอบนโยบายในเรื่องของการขับเคลื่อนการพัฒนาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในภาคการเกษตรและชนบทนะคะซึ่งก็มีการถ่ายทอดทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเอ็น
ประเทศไทย
บี ที นะคะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะก็มีทั้งรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะคะและก็มีรองเลขานะคะคณะกรรมการพิเศษเพื่อการประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะนายประสาทพาสิรินะคะ
ค่ะ
และนะคะปลัดกระทรวงมหาดไทยนายกฤษดาบุญราชรวมถึงนะคะอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านอภิชาติโตดิโลกเวชซึ่งท่านตอนนี้นะคะเป็นอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนั่นเองท่านก็มาพูดในเรื่องของการ ชี้แจงนะคะมอบนโยบายในการขับเคลื่อนการพัฒนาตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในภาคเกษตรและชนบทส่วนในเรื่องของ นี้ในส่วนในเรื่องนี้นะคะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานั้นผู้ที่จะชี้แจงนะคะและรับมอบนโยบายมาถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นภาคเกษตรกรนะคะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานั้นรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะความเป็นมานะคะวัตถุประสงค์หรือว่าการขับเคลื่อนในจังหวัดของเรานั้นตอนนี้ถึงไหนแล้วนะคะก็ต้องท่านพัฒนาการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วล่ะค่ะที่จะมาให้รายละเอียดเชิญค่ะท่านคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ความเป็นมาของโครงการเอ้ยขอขออภัยค่ะความเป็นมาของการขับเคลื่อนนะคะการพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจ พอเพียงในภาคการเกษตรและชนบทเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไงท่านคะแล้วตอนนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานั้นมีการขับเคลื่อนไปถึงไหนค่ะเชิญค่ะท่านค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ จริงๆแล้วในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราถือว่าเป็นปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ โดยเฉพาะที่เราเน้นกันในเรื่องของสามห่วงสองเงื่อนไขนะคะ
ค่ะ
สามห่วงก็คือในเรื่องของความพอประมาณนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของความมีเหตุมีผล แล้วก็เมื่อมีความพอประมาณแล้ว มีเหตุมีผลแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันก็เกิดนะคะ โดยเฉพาะมีเงื่อนไขอยู่สองเรื่อง
ค่ะ
คือเรื่องของคุณธรรมนะ แล้วก็จริยธรรมนะคะ เรื่องของความรู้ แล้วก็เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการทำงาน ตั้งแต่เขาบอกตั้งแต่ระดับบุคคลครัวเรือนสังคม แล้วก็ชุมชนถึงประเทศชาตินะ เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนนี้เราก็น้อมนำเอามาใช้ โดยเฉพาะในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ตั้งแต่ฉบับที่แปด
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้เราก็ใช้ปรัชญาของพระองค์ท่านอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยนะคะทางรัฐบาลก็เห็นความสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนนะคะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในภาคการเกษตรให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ เพราะฉะนั้นทางรัฐบาลเองก็ได้มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์นะคะในการที่จะบูรณาการ
อื ม ค่ะ
ในการขับเคลื่อน การพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในภาคการเกษตร โดยเฉพาะเราทำเป็นแผนปี ห้าเจ็ด ถึงปี สองพันหกสิบ นะคะ สาม ปีนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญ
อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะในโครงการนี้นะถือว่ามีปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นหน่วยประสานในการบูรณาการทั้ง เจ็ด ยุทธศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นในยุทธศาสตร์แรกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เน้นในเรื่องของการส่งเสริมนะคะ การขับเคลื่อนการพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในภาคการเกษตรและก็ชนบทนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญเพราะว่าเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ชนบทของบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในเรื่องนี้ทางทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้มอบหมายให้กับกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะคะ เป็น เป็นหน่วยงานในการที่จะขับเคลื่อนนะคะ ร่วมกับอีกหลายๆหน่วยงานใน ในภาคของ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นศูนย์กลางเป็นหลักก่อนค่ะ
ค่ะใช่เป็นเป็นกลไกในการขับเคลื่อน
ค่ะ
แต่ก็จะมีทุกภาคส่วนในรูปของประชารัฐนะคะ
มาบูรณาการร่วมกัน
รูปของประชารัฐเนี่ยนะคะ มีทั้งเรื่องของราชการ
ค่ะ
ภาคธุรกิจเอกชน
ภาคเอกชนค่ะ
และก็ภาคประชาชนนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็มาบูรณาการในการขับเคลื่อนนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการมอบนโยบายนะคะ โดยเฉพาะในปี ปีแรกเนี่ย ในช่วงแรกเนี่ยนะคะ เราก็จะเน้นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ซึ่งมีหลายหน่วยงานที่ดำเนินการกัน ไม่ว่าจะเป็นทางสกว ที่เรารู้กันรู้กันในนามของหมู่บ้าน เอ บี ซี ที่เราใช้บัญชีครัวเรือนนะคะนี่นี่นี่เป็นหมู่บ้านประเภทแรก
ค่ะ อ๋อค่ะท่าน ค่ะ
ประเภทที่สองก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของกรมการพัฒนาชุมชนที่เราเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งของธกสก็มีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเช่นเดียวกันนะธกสก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีแรกเนี่ยทางรัฐบาลนี้กำหนดเป้าหมายไว้ สองหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบเก้าหมู่บ้านค่ะ
ในภาพรวม ค่ะ
ส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยใน สิบหก อำเภอของเราก็จะมีพื้นที่ที่เป็นหมู่บ้านเป้าหมายนะคะจากธกส จากอของสกวที่เป็น เอ บี ซี นะคะและก็จากของพช
ค่ะ
และยังมีของพอชด้วยนะที่เป็นภาคประชาสังคมเนี่ยนะคะรวมแล้ว
ของ อ๋อค่ะท่าน
สามร้อยยี่สิบหก หมู่บ้านนะคะ
ในสิบหก อำเภอ
ในสิบหก อำเภอนะคะซึ่งซึ่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมื่อวานนี้เราก็ได้มีการเชิญตัวแทนหมู่บ้านหมู่บ้านละหนึ่งคนเนี่ยนะคะใน
ค่ะ
สามร้อยยี่สิบหก หมู่บ้านเนี่ยมารับฟังนโยบายนะคะแล้วก็มีการทำความเข้าใจกันในการขับเคลื่อน
ค่ะ
มีการทบทวนเรื่องของปรัชญาในการดำเนินชีวิตตามปรัชญาของพระเจ้าเจ้าอยู่หัวใช่ค่ะนะคะนี่ก็เป็นเวทีแรกนะคะซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะมีซึ่งเมื่อวานนี้เราก็จะได้แผนปฏิบัติการไปแล้วนะคะว่าเวทีที่หนึ่งหลังจากนี้จะมีสองเวทีนะคะในสองเวทีนี้ทางราชการทางรัฐบาลก็มีงบประมาณในการขับเคลื่อนเวทีละทั้งสองเวทีหมู่บ้านละ
เรียกว่าเป็นเวทีแรกก่อน ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองหมื่น บาทนะคะอันนี้เพราะนั้น
ค่ะ หมายถึงการจัดเวทีค่ะ
ค่ะใช่ค่ะทั้งสองทั้งสองทั้งทั้งสองเวทีนะคะซึ่งในเวทีแรกเนี่ยก็จะเป็นเวทีที่มีการทำความเข้าใจในเรื่องของ
อืม ค่ะ อ่าสร้างความรู้ความเข้าใจกันก่อนค่ะ
แบบหาแบบสอบถามนะคะ
อืม
แบบเก็บข้อมูลซึ่งตรงนี้ที่เราก็บอกว่าเราก็เจนเจนตาแล้วก็เจนใจในเรื่องของการทรงงานของพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมคะที่พระองค์ทรงมีแผนที่มีดินสอนะคะเพราะนั้นท่านก็จะเน้นในเรื่องของ
ค่ะ
ข้อมูลพื้นฐานนะคะข้อมูลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ข้อมูลเป็นพื้นฐานในการขับเคลื่อนนะคะที่จะดำเนินการตามปรัชญาของพระองค์ท่านนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ก็แสดงว่าตอนนี้ อ่า ได้ ได้ดำเนินการถึงเรื่องชี้แจงเรียก เรียก อ่า ผู้นำของหมู่บ้านมาชี้แจงรับมอบนโยบายว่าจะต้องทำอะไรต่อไปต่อไปใช่ไหมคะท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วต่อไป อ่า ขั้นที่ว่าจะประสบผลสำเร็จเนี่ยถึงขั้นไหนอย่างไรคะท่านคะ ที่ว่าเสร็จเบ็ดเสร็จแล้ว
คือ เสร็จจากนี้หมายความว่าในเมื่อรับฟังนโยบายไปแล้วนะคะผู้นำของหมู่บ้านเนี่ยนะคะโดยเฉพาะพัฒนากรก็จะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อน
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็ไปจัดเวทีทำความเข้าใจในเรื่องของแบบซึ่งในในแบบที่จะจัดเก็บข้อมูลก็จะมีแบบบัญชีครัวเรือนนะคะบัญชีครัวเรือนแล้วก็ในเรื่องของด้านเศรษฐกิจนะคะเศรษฐกิจในเรื่องของหนี้สิน
ค่ะอืม ค่ะ
ของครัวเรือนในเรื่องค่ะใช่ค่ะในเรื่องของแหล่งน้ำนะคะเป็นข้อมูลตัวที่สามและตัวสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของปราชญ์ชุมชนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในชุมชนของเรานั้นปราชญ์ชาวบ้านมีที่ไหนบ้างแล้วต้องการที่จะพัฒนาอาชีพในเรื่องอะไรนะคะตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่จะต้องใช้ในการที่จะขับเคลื่อนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในตรงนี้
อ๋อ รวมทั้งหนี้สินด้วยค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ปราชญ์ชาวบ้านแต่ละหมู่บ้าน ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะทีนี้พอสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไป
เวทีที่สองเราก็มาเข้าสู่เวทีที่สอง
ค่ะ
เราก็เอาข้อมูลที่เก็บได้เนี่ยในในรอบหนึ่งเดือนนะคะก็เอามาประมวลผลนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหมู่บ้านนี่มีปัญหาในเรื่องอะไรยกตัวอย่างเช่นนะคะบางทีพอพอเราทำบัญชีครัวเรือนมาดูแล้วปรากฏว่ารายจ่ายของครัวเรือนนี่เอ๊ะทำไมเราซื้อพวกไข่ไข่ไก่เนี่ยเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะไข่ไก่เนี่ยเยอะเราก็มานั่งดูเอ๊ะแล้วถ้าเราไม่ซื้อล่ะเราเลี้ยงได้ไหมมันก็จะเกิดโครงการเลี้ยง
อ๋อ ค่ะ
ไก่ไข่ขึ้นอันนี้เป็นตัวอย่างที่จะมันจะมองเห็นภาพรวมเลยว่าในจำนวนครัวเรือนทั้งหมดเนี่ยนะคะมันแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเราจะเก็บประมาณ
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือน
ค่ะ
นะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนที่อยู่ในแต่ละหมู่บ้านมันก็จะเป็นตัวแทนแล้วก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหมู่บ้านนั้นมีรายจ่ายอะไรบ้างที่มันเป็นความฟุ่มเฟือยเป็นรูรั่วของของเศรษฐกิจในในครัวเรือนนะคะในตรงนี้
ค่ะ อันนี้คือขั้นตอนสำรวจเก็บข้อมูลเรียบร้อยขั้นตอนต่อไป
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเมื่อเราได้ปัญหาแล้วก็ได้ได้ได้ข้อมูลแล้วเนี่ยนะคะทางชุมชนเองเนี่ยนะคะโดยพัฒนากรแล้วก็ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนแล้วก็ผู้นำชุมชนเนี่ยก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็ประมวลผลแล้วก็ปรับเป็นแผนชุมชนนะคะ
ค่ะได้ปัญหาได้ข้อมูล ค่ะ อา
ว่าในเรื่องของตอนนี้ในยุทธศาสตร์ที่หนึ่งเราจะเน้นเรื่องของแหล่งน้ำกับเรื่องของอาชีพหรือเรื่องของการลดรายจ่าย
จ้ะ เพราะว่ามัน มันอยู่ในสถานการณ์ภัยแล้งค่ะ
เพิ่มรายได้ใช่ค่ะเพราะนั้นก็จะเน้นอยู่สอง สองเรื่อง
ค่ะ
นะคะก็ดูว่าในเรื่องของแหล่งน้ำเนี่ยมีปัญหาไหมนะคะเรื่องของอาชีพเรื่องของลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เนี่ยควรจะมีโครงการอะไรบ้างก็บรรจุไว้ในแผนชุมชน
ค่ะ ค่ะ
นะคะและเสร็จแล้วก็มาดูว่าในกิจกรรมหรือปัญหาความต้องการเนี่ยอันไหนที่แก้เองได้ก็ทำเองได้เลย
อา ก็ให้ช่วยเหลือตัวเองก่อน
ใช่ค่ะช่วยเหลือตัวเองได้เลยโดยมีมี
ค่ะโดยได้รับการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช่ไหมคะค่ะ
จะ ชาส่วนท้องถิ่นนะคะได้นะแล้วก็ถ้าเกิดทำร่วม
อา ค่ะ
เราก็จะมีโครงการที่ส่วนราชการเนี่ยลงไปสนับสนุนหรือว่าจากท้องถิ่นด้วยทั้งทั้งอบตอบจนะคะในตรงนี้นะคะแล้วนอกจากนั้นก็คือขอความร่วมมือก็เสนอมาที่อำเภอแล้วก็เสนอมาที่จังหวัด
ค่ะ
นะคะมันจังหวัดเองเราก็อาจจะมีงบประมาณในส่วนของงบพัฒนาจังหวัดหรือว่างบกลุ่มจังหวัดนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะดูแลพี่น้องประชาชนตามโครงการที่มาจากฐานของข้อมูลปัญหาของหมู่บ้านและก็ชุมชน
ค่ะ
นะคะถ้าเกินจากนี้ไปก็เสนอไปที่ส่วนกลางก็จะมีงบประมาณที่จะมาสนับสนุนให้กับพี่น้องประชาชนใช่ค่ะสุดท้ายแล้ว
อันนี้คือระดับสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะผ่านทุกขบวนการผ่านทั้งหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
ผ่านทั้งอำเภอที่จะต้องกลั่นกรองแผนแต่ละหมู่บ้าน
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ส่งมาที่จังหวัด
ใช่ค่ะ
จังหวัดก็พิจารณาอีกรอบหนึ่งเพื่อที่เสนอส่วนกลางถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้งบประมาณเนี่ยมันมีจำกัดไหมคะว่า อ่า จังหวัดของเรามี สิบหก อำเภออย่างเงี้ย อ่า ทางส่วนกลางมอบ งบประมาณมา ห้าแสน บาท ยกตัวอย่างอย่างนี้ไหมคะ
คือ
หรือว่าแล้วแต่แผนที่เราเขียนไป
งบประอืม ขึ้นอยู่กับแผนงานโครงการที่เราเขียนขึ้นไปนะคะแต่ว่า
อ๋อค่ะ ไม่ได้กำหนดงบ
มีมีข้อสังเกตนะคะว่าในเรื่องของแผนงานโครงการเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในงบประมาณที่จะใช้ก็จะเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์นะคะแต่ว่า
อ่าที่
พี่น้องประชาชนคงต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของแรงงาน
อ๋อค่ะ
นะคะ แรงงานในการที่จะไปขับเคลื่อนในการดำเนินงานนะคะ เช่นถ้าเกิดเป็นเรื่องแหล่งน้ำอาจจะมีการขุดลอก
ค่ะ
นะขุดลอกก็อาจจะใช้แรงงานพี่น้องประชาชนแหละมีเครื่องจักรเป็นค่าเครื่องจักรค่าน้ำมันค่าวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้
อ่าให้พี่น้องประชาชนมาขุดลอก อื มค่ะค่ะ
อันนี้เป็นอะไรเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็งบประมาณนี้ก็จะเป็นงบส่วนกลางนะคะซึ่งมีมีอยู่จำนวนไม่น้อยทีเดียวนะคะ
ค่ะ แล้วอยากทราบว่าไอ้แผนงานโครงการที่เมื่อถึงระดับส่วนกลางแล้วเนี่ย ทางระดับส่วนกลางเนี่ยมีกำหนดไหมคะว่าช่วงไหนจะได้รับงบประมาณมาดำเนินการตามที่พี่น้องประชาชนเสนอแผนไปค่ะท่านค่ะ
คือตรงนี้ก็เสนอแผนไปตามลำดับขั้นนะคะ แล้วก็เสนอไปที่ส่วนกลางได้เลยภายในปีงบประมาณนี้แหละค่ะนะคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นโอกาสดีใช่ค่ะห้าสิบเก้า
อ๋อภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี้
นี้ค่ะ
ทั้งเสนอไปและได้รับมาดำเนินการตามที่ได้เขียนแผนไป
ค่ะก็ต้องกลับมาใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชน
อ๋อค่ะนึกว่าปีนี้เสนอกว่าจะได้ปีเป็นของงบหน้าอะไรไม่ใช่งบนี้เลย
ไม่ใช่ค่ะนี่เป็นอ่า เป็นโครงเป็นนโยบายที่ลงมาในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในชุมชนนะคะ
ค่ะ
และก็ในชนบท
คาดว่าในส่วนจังหวัดของเรานี่จะเสร็จสิ้น ในการจัดเก็บในขบวนการจัดทำแผนนี่ประมาณเดือนไหนคะท่านคะที่จะส่งไปส่วนกลาง
อืม ต้อง ภายในเดือนเมษาค่ะ
ภายในเดือนเมษาก็แสดงว่าตอนนี้ให้พี่น้องประชาชน
ค่ะ
เขียนแผนโดยเร็วเพื่อที่ทางอำเภอ
ค่ะก็ต้องต้องเข้ากระบวนการแต่เวทีที่หนึ่งนะคะ
เออค่ะ
ต้องมีส่วนร่วมในการที่จะเก็บข้อมูลโดยเฉพาะเรื่องการทำบัญชีครัวเรือนนะคะ
ค่ะ เออ
แล้วก็ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ แล้วก็มีการเอ่อวิเคราะห์ปัญหาความต้องการของชุมหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนเนี่ยร่วมกันนะคะ ในตรงนี้
ก็เหลืออีกเดือนเดียวนะท่านเนาะค่ะ
ค่ะสองเดือน มีนาเมษา
คาดว่าจะประสบความสำเร็จไหมคะท่าน
ค่ะ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้องประชาชนนะคะเพราะว่าทางรัฐบาลและก็คสช.นั้นได้ให้ความสำคัญนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะการที่เราจะน้อมนำปรัชญาเนี่ยมาใช้ในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในภาคการเกษตร และก็ในชนบทของเรานะคะ
ค่ะ นอกจากว่าในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงในภาคเกษตรและชนบทของสำนักงานพัฒนาชุมชนที่ต้องดูแลทั้งจังหวัดแล้วเนี่ยภารกิจของสำนักงานพัฒนาชุมชนเนี่ยมีอะไรอีกไหมคะที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนท่านคะ
อืม ค่ะ เอ่อ ภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ โดยเฉพาะสำนักงานพัฒนาจังหวัดนี่เรียกว่าเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องของอาชีพ
ความเป็นอยู่ปากท้อง
เรื่องของรายได้ เรื่องของความเป็นอยู่
อืม
แล้วก็เรื่องของตัวพี่น้องประชาชนเอง
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของ เอ่อ ผู้นำกลุ่มองค์กร โดยเฉพาะในเรื่องของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนเนี่ย เราก็ถือว่าเป็นองค์กรหลักหนึ่งนะคะ ที่เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่งานกับพัฒนากรของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือเรียกว่า โอท็อป นั่นเองนะคะ ก็ต้อง
อ๋อ
ฝากทางพี่น้องนะคะ ประชาชนในชนบทนะคะ
ค่ะฝากพี่น้องประชาชนในเรื่องเกี่ยวกับโอท็อป
ในเรื่องของการเตรียม เตรียมผลิตภัณฑ์ของท่านนะคะเพราะตอนนี้ก็ใกล้ที่เรามีการคัดสรรแล้วนะคะเพราะนั้นก็ท่านก็เตรียมในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ในเรื่องของตัวบรรจุภัณฑ์ในเรื่องของมาตรฐานนะคะอะไรที่มาตรฐานอะไรที่จะใกล้จะหมดอายุแล้วท่านก็ไปต่อได้เลยนะคะเพราะตรงนี้เนี่ย
ค่ะอ๋อ
เราก็จะมีหน่วยงานที่จะให้บริการอยู่แล้วนะคะในเรื่องของมาตรฐานมผชก็ดีอย.ก็ดีนะคะเราก็มีการบูรณาการกันทุกภาคส่วนก็ต้องฝากว่าท่านต้องเตรียมนะคะว่าในเรื่องของ โอท็อป เนี่ยตอนนี้เราก็ทางจังหวัดเองเนี่ยก็มีนโยบายในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ โอท็อป ของพี่น้องประชาชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจาก หนึ่ง สอง สาม ดาวให้เป็น สี่ถึงห้า ดาวนะคะอันนี้ก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็เพิ่มในเรื่องของเศรษฐกิจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของผลิตภัณฑ์ โอท็อป นะคะแต่ว่าเป็นรูปของหมู่บ้านท่องเที่ยวหมู่บ้าน โอท็อป ท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเราก็จะมีหมู่บ้านต้นแบบอยู่ที่อำเภอนครหลวงคือบ้านอรัญญิกนะคะซึ่งอันนี้เราก็มีการบูรณาการกันหลายหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นของทางพาณิชย์จังหวัดในเรื่องของย่านการค้า
เออค่ะ ค่ะ ค่ะ
และมีดอรัญญิกนะคะแล้วก็ทางไปรษณีย์เขตที่หนึ่งเนี่ยก็ลงไปนะคะซึ่งจริงๆแล้วเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พัฒนาในเรื่องของเอ่อพื้นที่ พัฒนาเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์แล้วนะคะมีเรื่องของบรรจุภัณฑ์มีเรื่องของรูปแบบนะคะนอกจากนี้เราก็พัฒนาเรื่องของภูมิประเทศเรื่องของภูมิสังคมของหมู่บ้านนะคะเมื่อปีที่ผ่านมา
เรียกว่าครบวงจรเลยนะท่านนะค่ะ
ใช่ค่ะปีที่ผ่านมานี้เราก็มีการอบรมผู้ประกอบการนะคะที่ทำมีดอรัญญิกเนี่ยในหมู่บ้านอรัญญิกนะคะเสร็จแล้วก็พาไปศึกษาดูงานหมู่บ้านท่องเที่ยวต้นแบบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลับมาวางแผนในการที่จะพัฒนาหมู่บ้านท่องเที่ยวของอรัญญิกที่อำเภอนครหลวงเช่นเดียวกันนะคะสิ่งที่เราทำไปแล้วก็ทำเรื่องของแลนด์มาร์คนะคะจุดที่จะเป็นถ่ายรูป
ค่ะ ค่ะ
นะคะเดี๋ยวนี้บอกต้องแชะแชทแล้วก็ชิมใช่ไหมคะโอท็อปเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เลยตอนนี้ก็มีการปรับปรุงเรื่องของภูมิทัศน์นะคะมีแหล่งท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีในเรื่องของพิพิธภัณฑ์มีดอรัญญิกนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้เราได้มีการไปสำรวจดูแล้วเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของเอ่อพื้นที่ตามรอยเสด็จนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่สมเด็จพระเจ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะท่านเสด็จพระราชดำเนินโดยที่ไม่มีหมายกำหนดการไปดูพี่น้องประชาชนในสมัยนั้นนะคะตีมีดนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะท่าน ค่ะ อืม
เราก็เลยคุยกับทางเทศบาลตำบลนะคะ ว่าในเรื่องตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เราสามารถทำเป็นพื้นพื้นที่ที่ว่าตามรอยเสด็จได้ไหมก็จะเป็นเหมือนกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งที่ประชาชนไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเป็นจุดที่จะไปศึกษาแล้วก็ไปถ่ายรูปได้ไปดูเป็นที่ระลึกได้นะคะตอนนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการนะคะแล้วก็
ค่ะ อาค่ะท่าน
เท่าที่ทราบทางอำเภอเองก็มีแผนในการที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเห็นว่ามีทุ่งทานตะวันด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่เราพยายามที่จะสนับสนุนงบประมาณให้กับหมู่บ้านและก็ชุมชนในการที่จะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเราก็อยากเห็นหมู่บ้านอรัญญิกเหมือนกับบ้านถวายที่เชียงใหม่นะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะดึงดูด
ค่ะ ค่ะ อา
นักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างประเทศนะคะที่จะเข้ามามาดูงานมาเยี่ยมชมแล้วก็ เอาสตางค์มาจ่ายในหมู่บ้านของเรานะคะนี่ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
แล้วก็ให้กับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกทางหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ อ่า คิดว่าโค ไอ้หมู่บ้านเศรษฐกิจท่องเที่ยวอะไรเนี่ยค่ะ จะ จะสามารถให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมได้เมื่อไหร่คะท่านคะ ตอนนี้ปะ
คือตอนนี้ในเรื่องของหมู่บ้านโอท็อปท่องเที่ยว แล้วก็เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวของ
ค่ะ
เอ่อ ท่องเที่ยวด้วยนะคะของจังหวัดด้วยเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้จริงๆแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปดูเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ส่วนมากไปก็คือจะไปซื้อมีดอรัญญิกนะคะ
อา
ก็จะมีทัวร์เป็นกรุ๊ปเล็กๆ
ค่ะ
หรือเป็นรถบัสเนี่ยที่เข้าเข้าไปโดยที่ผ่านทางทัวร์หรือคนที่เคยไปแล้วเนี่ยก็จะพาเข้าไป แต่เราอยากให้เอ่อปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้เป็น เป็นหมู่บ้านที่มันมีความแตกต่างจากหมู่บ้านทั่วๆไปนะ พอเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเข้ามาอีก อีกเมืองนึงเลยนะคะ
อ๋อ
เป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะๆ
มันก็สามารถที่จะสร้างรายได้นะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วสร้างงานได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางจังหวัดเองก็มีนโยบายในการที่จะส่งเสริมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นโอกาสอันหนึ่งของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดูว่าหมู่บ้านของท่านนี่สามารถจะทำเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวได้ไหมนะคะ
อาค่ะ
ก็เชิญมาดูที่อรัญญิกใช่ค่ะเราก็อยากจะขยายผล
ก็คือจะขยายไปที่อำเภออื่นๆ หมู่บ้านอื่นๆด้วย ค่ะ
นะคะ
อันนี้คือเป็นต้นแบบ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ ก็สุดท้ายของรายการนะคะ ท่านอยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่ประกอบการ โอท็อป อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่ภายในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่จะต้องร่วมมือร่วมใจหรือว่าจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการเสริมรายได้ ลดค่าใช้จ่ายเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ตรงนี้ก็ต้องฝากกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ เพราะว่ากรมการพัฒนาชุมชนเราเนี่ยมีบุคลากรนะคะ ลงถึงระดับหมู่บ้านและก็ตำบลนะคะ เคยมีคนพูดไปบอกว่าคิดอะไรไม่ออกก็บอกพชหรือบอกพัฒนากร่นะคะ
เอ ออันนี้เป็นโลโก้เลยหรือเปล่าคำขวัญเลยเปล่าคะท่าน
เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่ะก็ ก็เราอาจจะพูดกันใน ในแวดวงของการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เอ่อค่ะ ค่ะ
เอ่อ เราสามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำกับพี่น้องประชาชนได้นะคะ แล้วก็ในส่วนหนึ่งเราก็สามารถที่จะประสานงานแล้วก็บูรณาการทางหน่วยงานอื่นได้ด้วยนะคะ ในการที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ และในเรื่องของเคยมีว่าประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะท่านคะ
ยังยังมีอยู่เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราก็แจ้งให้อำเภอเตรียมหมู่บ้านแล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ มีกำหนดระยะเวลาว่าจะลงไปในพื้นที่เพื่อที่คัดสรรช่วงเดือนไหนคะท่านจะได้ให้พี่น้องประชาชนเตรียมตัว
ประมาณมิ -มิถุนามิถุนาเราก็เตรียมมิถุนานะคะมีนาเมษาพฤษภาละค่ะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะคะตรงนี้
ค่ะก็หวังว่านะคะพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะในส่วนของเรื่องการเสริมรายได้นะคะ ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการที่จะเตรียมตัวในการเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่ให้ อ่า ได้รับความช่วยเหลือจากส่วนกลางนะคะ จาก อ่า พัฒนาการ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตามที่ท่านได้กล่าวมาแต่ต้นเรื่องแล้วนะต้นชั่วโมงแล้วนะคะก็รายการที่นี่อยุธยาสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านพัฒนาการจังหวัด
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
พระนครศรีอยุธยาท่านปราณีพารังกูลเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้รายละเอียดกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะรายการที่นี่อยุธยานะคะจะมาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะหลังข่าวภาคค่ำทาง เอ ที วี ทีวีของคนอยุธยาก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้บริหารเคเบิลทีวีนะคะและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะที่สนับสนุนการออกอากาศรายการที่นี่อยุธยาของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ให้ผู้บรรดาหัวหน้าส่วนต่างๆนะคะระดับผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนที่รับมอบนโยบายสำคัญและเร่งด่วนของรัฐบาลแม้กระทั่ง ดำเนินการตามแผนงานโครงการยุทธศาสตร์ของจังหวัดก็แล้วแต่นะคะที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับรู้รับทราบและมีส่วนร่วมในการ ดำเนินโครงการให้ประสบผลสำเร็จเป็นการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีความสุขตาม นโยบายวิสัยทัศน์ของประเทศที่ว่ามั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ